สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับในเกม Metal Gear นะนี่ก็เป็น episode ที่เท่าไหร่ละอ่า
Please select a mission.
episode ที่สี่ครับอ่านี่ฮะก็ตอนนี้ผมจำเป็น episode กันผมไม่จำเป็น part แล้วกันนะก็ episode นี้ครับ C two W นะครับชื่อ episode นะครับซึ่ง แปลกๆดีนะโอเคก็โอเคครับอืมรู้สึกว่า part ที่แล้วรู้สึกว่าตอนนี้ผมใช้นั่นนะไอ้ night vision เนี่ยมันรู้สึกว่ามันมันภาพไอ้นั้นอะภาพมัน เบอร์เบอร์อะต้องขออภัยนะน่าเป็นเพราะเป็นตั้งแต่เกมนะโอเคตรงไหนเนาะลงไหนดีก็ก็มีที่เดียวตรงนั้นดิตรงนั้นเออนั่นแหละอ่าโอเคครับ อ่าไปไปเลย มีที่เดียวให้ลง อุปกรณ์ผมไม่มีอะไรผมผมไม่มีอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมเลยอ่ะก็เนี่ย buddy ผมก็มีแค่ม้าแค่เนี้ย ไม่ไม่มีไม่มีอะไรเพิ่มเลย ผมอยากได้แต่อยากได้หมาป่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ผมมาได้อ่ะนี่ก็ครึ่งยังไม่ได้เลยรถอันนี้ก็ของรูสแน็คผมยังไม่มีอะไรให้ให้เสริมเลย ก็โอเคนะงั้นก็เริ่มเลยกันนะอ่า โอเค ก็ตอนตอนเช้ากันนะตอนนั้นไอ้อะไรคือมันเป็นเวลาอันนี้ตอนเช้าเราไปเราไปตอนหกโมงโอเค อ่า Diamond Dog เมื่อไหร่ผมได้หมาผมอยากได้หมาอ่าอยากได้หมา ไอ้ยาวอยากได้ Diamond Dog อ่าโอเคครับ Episode สี่ C two W Start ไง วันนะครับคุณต้องบิดระบบของโซเวียตระบบเพิ่มกำลัง โดยสร้างหลุมในฐานไปที่ฐานหลัก ไปทางทิศตะวันออกของเสาสื่อสารแล้วก็ทำลายมันทิ้งมันทิ้งซะ เริ่มต้นใช้กล้องส่องทางไกลมองหาเสานั้น โอเคพูดเสร็จแล้วงานนี้เราต้องมาทำลายอาวุธนะครับโอเคต้องหาม้ามาม้ามาเมื่อไหร่ก็โผล่เมื่อนั้นแหละ โอเคโอเคม้าโผล่เมื่อไหร่คอยดูเดี๋ยว อ่ารอรอรอผมเห็นม้าเมื่อไหร่ผมก็ลงเมื่อนั้นแหละครับอ่าตอนนี้ก็รอไปก่อน แกต้องเร่งอย่าพึ่งเดี๋ยวลงไม่ทัน นี่เราให้ทำลายอาวุธนะครับอาวุธของกองเอ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วโอเค โอเคครับลองลองลองตัวด้วยบอสอ่ะ เปิดไอดอยแป๊บนึงไอดอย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  จะเรียกไอดอยแล้วโอเคไปมุ่งหน้าโอเคครับไป นั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Little guy. Boss,
ลูกหมาป่าเหรอ
playing with animals.
ไม่ไม่ไม่จะเล่นจะเล่นจะเล่น อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะมันบอกว่ามีลูกมีลูกมีลูกหมามีลูกหมาป่าอยู่แถวนี้ มันอยู่ไหนอ่ะ ผมอยากผมอยากเล่นอยากเล่นเอ้ยนี่นี่เปล่านี่หรือเปล่านี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า
Marker placed.
ดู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 เช็คเช็คเช็ค โอ้โหไกลอยู่ดิผมอยากไหนได้ลูกหมาป่าสักตัวมา เดี๋ยวอยู่หรือหรือว่าอยู่นี่อยู่นึงนะไปนึง ไปนึงนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ผมอยากได้จับมันเป็นสัตว์เลี้ยง เพราะเกมนี้ระบบสามารถจะระบบสัตว์เลี้ยงได้ ฟังเสียงไปนึง ไม่มีเสียงหมาป่าเลยอะ ไม่มีเลยอะเฮ้ยรถรถรถเสียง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 รถ ทหารมาเหรอ โอ้ช่างมันโอเคไปดีกว่า อ่าเพื่อความปลอดภัยหยิบกระบอกแรกมาพกไว้นี่ไง โอเคโอเคหมาป่าไปไหนอ่ะไอ้ยาโหได้หมาป่าเลย อ่าไปละไปละอ่ะ แต่บอกว่าแต่ไอ้นี้คืออะไรงงมากเลย ไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้สองร้อยสี่ร้อยเมตรเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย น่าจะไม่ไปนี่ดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวแวะดีกว่าแวะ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 เอาออกเอาออกเอาออกเออ โอเคเอาแวะแวะ ไปไปไป
We found out there's an English-speaking soldier somewhere in the region.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
He's a language specialist.
มีคน พูดภาษาอังกฤษได้
His role is to translate information related to the West into Russian. If we can get him to join us, we'll have the upper hand in information warfare.
อ่า ต้องให้เขามา ช่วยเหรอ
Find this language specialist and extract him.
ต้องหาภาษาตกลงอันนี้คือ ป้อมนี้พวกเราพวกเราหรือว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเช็คไปเช็คไปเช็คเช็คเองเช็ค อ่ะ แต่มีคนที่มีคนมีคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็น อ่าโอเคโอเคคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็น คนที่สามารถที่จะช่วยเราแปลได้ต้องให้เขามาร่วมกับเรา โอเคโอเคมีกี่คนน่ะ
Да, я всегда читаю газеты и журналы с той стороны.
มีกี่คนน่ะ
Destination.
ปุ๊ดจื้อปุ๊ดจื้อปุ๊ดจื้อ โอเค นี่เห็นคนเดียวตอนนี้ เอ้ยจริงด้วยมีคนพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษเป็น โอเคโอเค ต้อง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 ให้เขาต้องให้เขามาแปลมามาแปลเอกสารให้ แต่อยู่ไหนวะ
Это было неплохо.
ไม่เชื่อมีคนเดียว ไม่เชื่อไม่เชื่อ คนเดียวจริงเหรอ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง บอกแล้วว่าไม่คนเดียว
Точно. Эти слова могут спасти
โอเคโอเค
Ха-ха, может быть.
หลับไปซะ โอเคขึ้นแต่หลังคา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 โอเคนี่มันไม่เห็นชัวร์ไม่เห็นชัวร์ไหนไหนเอ้ยไหนเอ้ย เอ้ยอย่าไม่เห็นอย่าไม่เห็นอย่าไม่เห็น โอเค หลับไปซะสุดท้ายละ โอเค รอบจากหลังดีกว่ารอบจากหลังดีกว่าเออหยิบอาวุธเล่นดีกว่าสี่ นี่นี่ไม่ไหนละไหนละไอ้แม็ก magazine อยู่ไหนละมันมีมันมีมันมีอาวุธให้เล่นอยู่ไม่ใช่นี่สามเออโอ้โหมันตื่นมันตื่นมันตื่น ไปงั้นไปงั้นไปงั้นไป เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอเค อ่าไปก่อน โอเคโอเคครับ ไปดีวะไม่ไปอ่ะ แต่ต้องทำงี้ละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าโอเคเออมันเห็นสองคนเห็นสองคน อ่ะปากค้าเป็นอ่าโอเคเฮ้ยตื่นอีกคนตื่นอีกคน ย่าย่าโอเคครับหลับอ่า เรียบร้อยเริ่มแรกก็ เอาไปทิ้งไปทิ้งไปทิ้ง เอาไปทิ้งไปทิ้ง ไปทิ้งนี่ทิ้งคือวางวางวางให้แกนวางให้แกนมันปลูกกันได้ไงก็ก็เอาไปวางให้ไว้ไกลโอเคตรงนี้ตรงนี้แหละ อ่ะ สองคนสองคนเลยสองคนเลยไปเดียวไปเดียวไปเดียวโอเคไป ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยแม่ใครละไอ้หนูสแน็คสแน็คสแน็คไปเร็วเร็ว โอเคโอเค ไป อ่า คนเดียวคนเดียวไปไปไปโอเค อ่าซ่อนไว้ซ่อนไว้ซ่อนไว้เดี๋ยวเขาปลุกไม่ได้ โอเคโอเคใกล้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 โอเคตรงนี้แหละอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยไว้ตื่น มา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  reload ไปหนึ่งเตรียมเผื่อมันขัดขืน โอเค ตื่นมานี่มาคุยกันหน่อย อ้อมจากหลังอ้อมจากหลังจากหลัง มานี่ อย่า ขอขอ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อ่ามันมันขัดขืนอ่ะ เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าสี่กล่องโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องเตะเตะก่อนเตะปุ๊บกล่องมากล่องกล่องกล่อง กล่องกล่องกล่องโอเค อ่ะ มานี่เอ้ยมันมันมันไม่นั้นอ่ะ ผมต้องให้มันในนั้น ต้องให้มันไอ้ยาผมจับมันยังไง จับมันจับมันไม่เป็นอ่ะเอาไงชิบหายอ้าวเอาเลย สักงั้นตื่นมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งนอน โอเคเดี๋ยวอยู่ข้างหลังจับได้ไหม จับได้ไหมจับได้ไหม ผมผมต้องการผมผมต้องการจะจับมันนะแต่ว่าจับยังไงแล้ว กด ยังไง อ๋อแล้วรู้แล้วพอเดาพอเดาแล้วพอเดาไปแล้ว กดค้างกดค้าง อ่านี่ไงอ่าได้แล้ว เอาเฮ้ยมันขัดขืน เอ้ยมานี่ มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน กดพูดมาพูดมา พูดมา อ่า นี่แล้วกัน เอ้ยพูดมาพูดมาพูดมาว่าไงปล่อยไงปล่อยเหรอปล่อยเมาส์เหรอ เอ้ยกดไง อ่ะ มานี่พูด พูด ปล่อยหมด แต่ต้องใครช่วยได้บอกไม่หมดปล่อยหมดพูดมาไม่ฆ่าหรอไม่ฆ่า อ่าพูดมาพูด โอเคอยู่ไหน ไม่มีอะไรพูดกับคุณหรอไม่มีใช่ไหมไม่มี อ้าวนี่ปิดอ้าวบอกมาบอกมา บอกมา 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 อ่า โอเคโอเคงั้นก็ พูด พูดโอเคก็งั้นก็ปล่อยปล่อยไปกันปล่อยไป ปล่อยไป มันขัดขืนว่ะเอามันขัดขืนได้ได้ได้เอาดิเอา ขัดขืนแล้วนะขัดขืนขัดขืนโอเคไม่เป็นไรผมปล่อยไปแล้วกันมันขัดขืนเราโอเคช่างมันไปดีกว่า มาจ้ามานี่เร็วทำภารกิจของเราดีกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าให้เราต้องทำให้เขามาร่วมกับเราให้ได้แต่เขาทำแต่เราทำไม่ได้ก็เอาไม่เป็นไรไปก็ได้เฮ้ยอย่าบอกตื่นแล้วตื่นเหรอ ตื่นเหรอ ถ้าตื่นผมลงไปทืบ ตื่นไหมอ่ะตื่นเว้ยตื่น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  เอาไงเอาไงเป็นไงเป็นกันแล้วไงเฮ้ยไม่ใช่กระบอกนี้ เอาดิเอาดิมีคนเดียว เอาดิเอาดิครับ ล็อกเก็ตพัน เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิมาดิ โอ้เรียกพวกได้ได้ อย่าเรียก มุสาให้ชีวิตแล้ว นี่ไป สั่งให้ชีวิตแล้วไอ้นี่นี่ไม่ไหวจังแล้วมาผมดีกว่าไป แฟนเถอะ ไป เขาเบื้องวาง อันไกลพ้นเฮ้ยนั่นกล่องอะไร
Side op completed.
โอเคได้มาแล้วจากรัสเซีย
Extraction arrived at Mother Base.
ในเมื่อเราให้เขามาร่วมกับเราด้วยวิธีดีๆไม่ได้ก็ก็
New function added.
บังคับเลยแล้วกัน
That language specialist you extracted has been very cooperative.
โอเค โอเค
Says he's always dreamed of living a free life like folks in the West.
ต้องการคนที่พูดภาษา อังกฤษได้ ไปไปไป
What are the odds, huh?
ดีดีนะดีนะไม่ดี นะเขาดีนะเขาไม่
I went ahead and placed him in the support unit.
ตาย โอเคตรงไปที่ ตรงนั้นเลยไปทำลาย
His job is Russian interpretation.
การของเขาคือรัสเซีย
Now you'll know what Soviet soldiers are saying.
ตอนนี้เขาตอน นี้คุณก็รู้แล้วว่าเขาจะพูดอะไร
Should give you an edge in the mission.
เหมือนว่าตอนนี้เหมือนกับเหมือนว่าเราคือตอนนี้เรามาที่ ที่เดี๋ยวที่ไหนละเรามาที่ โซเวียตเออเรามาที่โซเวียตแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมารถมารถมา เรามาเรามาที่โซเวียตแบบว่ากับคือเราฟังที่มันพูดไม่รู้เรื่องไงครับก็เลยต้องการที่จะหาคนที่พูดทั้งอังกฤษและโซเวียตเป็นนะฮะ ก็เลยนี่แหละต้องมาจับมาจับคนคนจับคนที่พูดอังกฤษเป็นก็ได้เราได้แล้วครับโอเคไปร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหดูแล้ว แล้วแล้วโอเคเอ้ยเห็นอย่างไรอีก โอ้โหเห็นแบบ ไม่นานตั้งตัวไม่นานตั้งตัวโอเคเดี๋ยวเราถึงหรือยังครับถึงแล้วตรงนี้ ตรงนี้เหรอ อ้าวเฮ้ย มี คน
You have arrived at your destination.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออย่าอย่าอย่ามอยอมอยอมอยอไปหนึ่งอ่ามันรู้ตัวแล้ว โอเครู้ตัวแล้วไม่เป็นไร แปลว่าต้องมีคนหลายคนแถวนี้เดี๋ยวไปเช็คก่อนเช็คก่อน เช็คแถวนี้ก่อนเช็คแถวนี้ก่อนแพ้ปืนจริงเลยไม่ต้องไม่ต้องกระสุนปลอมหรอกไม่ต้องไม่ต้องยาน้ำหลับหรอกพึ่งกระสุนจริงเลยเอาเลย ไหนเอ้ยใครไปใครโทรแจ้ง น่าจะน่าจะไม่มีนะแถวนี้ แถวนี้แถวนี้น่ามีสองคนน่าจะมีตรงนู้น เนี่ยนะแถวนี้มีแค่นี้ แค่นี้จริงนะแค่นี้จริงนะถ้าถ้าจริงผมไปละเอาสิบสามไม่ตรงนั้นหรอก โอเคมาผิดที่มาผิดที่ตรงนั้นแก บิมนู้นหรอกตรงนู้นแก ตรงนู้นครับตรงนู้นตรงนู้น โอเคโอเค
You have arrived at your destination.
ตรงนี้ไงถึงแล้ว ถึงแล้ว
You made it.
ทำได้
First, use the binoculars to locate the communications equipment at the facility.
เริ่มต้นใช้กล้องส่องทาง ไกลของคนส่องหายนะไอเสานั่น โอเคใช้กล้องส่องทางไกลนะครับมองหาแป๊บหนึ่งขอก่อนอ่าเรียบร้อย แถวนี้ไม่มีคนนะไม่มีคนตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วตรงนี้นี่ไงนี่เห็น อ่า หาต้องหาตำแหน่งครับว่าไอ ว่าไออุปกรณ์นั้นอยู่ไหน แล้วก็ทำลายทำลายทิ้ง โดยใช้กล้องนี้แล้วว่าแต่มันมันตั้งอยู่เอ้ยนั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่า ไอ้นั่นนั่นหรือเปล่าครับไม่ใช่เหรอ อ่าหาที่มันกองรวมๆแปลกๆอ่ะนั่นแหละผมเล็งงั้นไว้ก่อน ใช่นี้หรือเปล่าใช่นี้หรือเปล่า อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างบนไม่มีคนนะไม่มีคนนะมีคนหนึ่งกำลังมา ไหนเนาะไหนเนาะไหนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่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  ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่มีใครขึ้นมานะ โอเคโอเค ใช้กระสุนเราหลับแล้วกัน มาดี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 มาเร็ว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  โอเคดีเลยดีเลย หลับไปก่อนไป โอเค เอา มันเห็นมันเห็นมันเห็นมันสงสัยมันสงสัย มันสงสัยมันสงสัย มันสงสัยครับสงสัย สงสัยก็มาดิสงสัยก็มาดิ สงสัยก็มาดิอะ เอาดิเอาดิโอเคหลับเรียบร้อยครับ อ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอกแรก โอเคมามาเดี๋ยวมันเห็นศพเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นมานี่ก่อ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 นเร็ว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 อย่าเดี๋ยวคลิปนานอย่าช้าเดี๋ยวคลิปนาน คนรู้สึกจะไม่เยอะนะโอเคจะไม่เยอะก็ดีทำงานง่ายๆโอเควางตรงนี้กันไหมเพราะผมไม่รู้วางไว้ไหนกัน อ่างั้นก็ไงก็นะอ่ะ อ่ะไป สองคนเลยสองคนเลยสองคนเลย อ่ะไป โอเคโอเค วางวางวาง ไปหมดเลยไปหมดเลย เอาเฮ้ยแดม อ๋อมันรู้มันรู้ตัวแล้วดิ
Coming too.
เอามาด้วยไหม
Roger that.
อ่า เห็นเพิ่มเห็นเพิ่มเห็นเพิ่ม อ่าตกลงมันอยู่ไหนวะไอ้ไอ้อุปกรณ์นั้น หม้อยอหม้อยอ หม้อยอ โอ้มันจะรู้ตัวแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่แคร์ว่าแต่มันอยู่ไหนวะไอ้นั่นน่ะ เอาก่อน เอาก่อน เอาออกเอาออกเอาออก ผมจะเอาออกไม่ใช่จะใส่ เออ อ่าว่าแต่อุปกรณ์คืออะไรไอ้นี่เหรอ หมาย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 ถึงไอ้นี้นะไอ้นี่เนี่ย ไอ้นี่เหรอเนี่ยเนี่ยพวกนี้ ทำลายได้ทำลายไปเลย เฮ้ย เอลโลเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่โอเคครับเข้าเรียบร้อยตาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอย่าเอลโลปางเอาไว้ยิงดิยิงยิงโอเคผมครับ เรียบร้อยเฮลโล หมายถึงหมายมันอ๋อหมายถึงเขาเรียกหมายถึงอันนี้เหรอ มันอยู่ในนี้เหรอฮะหรือว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวมัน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 อยู่อยู่ในนี้เหรอไอ้ตู้คอนเทนเนอร์นี่เหรอหรือว่าไง ไม่ไม่ใช่นะ ขอให้โดนเถอะ อ้าโอเคครับ เหลืออีกสองคน งั้นหน้าไม่โดนหน้าตัวนี้ตัวนี้ อ่ามันหลบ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 ผมว่าเคลียร์ก่อนหน้าดีที่สุดเอ้ยเจอของเจอของ เอาให้หมดให้หมดโอเคเอาเพเอาเพ เฮ้ย หวัดดีครับโอเคเข้าหัวมันมีกี่ตัวเนี่ย เริ่มเริ่มเริ่มจะสังหรณ์ใจแล้ว โอเคโอเคครับโอเคครับ ตกลงมันให้พังอะไรยังไม่รู้เลย นี่กว่าเล่นนี้ดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ผมจะ ผมจะเล่นในเครื่องนี้เล่นไงอ๋อนี่นี่มาฐานมาฐานนี้มาฐานนี้เออเออนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ยา ไอ้ยาไม่ได้อะไม่ได้ยังไงมันก็อยู่ดีแล้วแต่ไปไหนยังไง ไอ้ยาไม่มามันไม่มา เคลียร์ก่อนหน้าเคลียร์ก่อนหน้าดีสุดนะ นั่นไง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อย่าครับอย่าไม่โดนเลยเหรอโอ้โหนี่ยิงไม่โดนเลยเหรอ อย่าอย่าอ่ะ ไม่โดนเลยเหรอเนี่ย โดนเถอะโดนเถอะ โอเค เดี๋ยวตัวเดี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 ยวละตัวเดียวละตัวเดียวละตัวเดียวละ อ่าเฮ้ยมาเช็คแล้ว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  อย่าไป โอเค
Outpost captured.
เดี๋ยวก็มาแล้วไปดีกว่าไปเที่ยวกันเถอะไปโอเค โอเคตอนนี้ก็ต้องไปหาไอ้สิ่งสิ่งนั้นนะว่าอยู่ตรงไหน มันคือตรงไหนเอ่ยเราก็ใช้กล้องส่องออก
Extraction failed.
เอาไอ้ fail อ่า fail ไม่เป็นไรขอขอขอดู mission สักรอบครับอ่านี่ไงทำลาย ก็อ๋อไอ้เครื่องนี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 ้ เครื่องนี้ตรงนั้นข้างบนหนึ่งอันตรงนี้หนึ่งอัน ใช่ไหมใช่ไหม เหมือนเหมือนว่าเหมือนว่าจะเหมือนจะเป็นทำลายนี่นะ ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ผมไปผมไปข้างบนก่อน โอเคโอเคโอเคไปไปไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำได้ไงเหรอระเบิดระเบิดทิ้งเลยเหรอ เอาเฮ้ยเพชรเพชร
Those are raw diamonds.
โอเค
Collecting them as assets will raise our G M P.
โอเค ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก็ไอ้นี่ไง ผมต้องพังไงเหรอยิงงี้เลยเหรอ ไม่น่าใช่ ได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถ แต่ว่ามันมันได้พังยังไงเรา พันไหนเรานี่หรือเปล่าเออนั่นหรือเปล่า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 เห็นมันเห็นมันมีบันไดมีบันได ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อ่ะลองดูลองดูลองดู อ่า
The map.
จริงด้วย
That antenna is one of the targets.
หนึ่งในเป้าหมาย
There should be more. Keep looking.
ต้องมีอีกตอนนี้ยังมีเต็มไหมเนี่ยแล้วแต่มันมันมันจะขึ้นบันไดไปยังไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่ามีที่อื่นอีกก็ตรงนี้นะ เดี๋ยวดูไม่ใช่ไปหนึ่งไม่ใช่กดสาม ก็ต้อง ก็หาไงก็มีแถวนี้มีแค่นี้เปล่ะ นะรถมา โอเคครับมีคนอยู่คนเดียว คนเดียวนะอ่าตั้งปืนรอเลย มาเร็ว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  เดี๋ยวผมต้องไปหาอีกว่ามันอยู่ไหนหมด มาแล้ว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 มาคนเดียวด้วยกล้ามากกล้ามาก กล้ามากกล้ามากเอางี้ดีกว่าปาล่อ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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไป อ่าอะไรไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ว่าแต่นี่พังไงต้องยิงทิ้งงี้เหรอ เฮ้ยมันมันเดินออกแล้ว อย่าไปใส่ใจเพื่อนเพื่อนตายหมดแล้ว เฮียอะไรวะเนี่ย what the hell โอเคมาเร็วมาเร็วมันจะหลบตรงนั้นทำไม แต่ผมแต่ผมต้องไปไปเซอร์ไพรส์มันหน่อยละ โอเคไปเซอร์ไพรส์มันหน่อยละ อ่า จี้สัตว์คายจี้สัตว์เอาหัวไม่โดนหน้าโอเคครับเรียบร้อย แค่นี้แหละ รู้สึกเหมือนผมจะเห็นมีมีข้างบนตรงนี้อีก ไหนนั่งไงนั่งไงเห็นอะไรละโอเคโอเคหาทางปีนหาทางปีนหาทางปีน ปีนดิปีนปีนปีน ปีนครับปีนผมจะปีน อ่าโอเคครับ ปีนปีนปีนโอเคนี่ก็อีกหนึ่งอัน อ่าเชียงแล้วครับ
Has been
That's another one of the targets.
อ่ามีหนึ่งอัน แล้ว
Do you see any more?
ต้องหาเราต้องหาอีกเหรอหาอีกเหรอ หาอีกเหรออันไหนวะตรงไหนวะ ต้องหาที่ที่มันปีนปีนปีนขึ้นไปได้ฮะ ตรงไหนตรงไหนผมต้องไปหาหาทางขึ้นตรงนั้นละอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้เกมมันก็เดาเดาทางยากเกินบางครั้ง โอเคโอเค อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องหาทางขึ้นดูอันนี้ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเอาตั้งหลังหลังโอเคไป อ่า ครบยังครับสามอันแล้ว
That looks like the target.
นั่นแหละเหมือน เป้าหมายเลย
We know where all the antennas are now. Take out all three of them.
ตอนนี้พวกเรารู้ทั้งหมดแล้ว จัดการทั้งหมดเลย
How you do it is your call.
จัดการยังไงเหรอ จัดการเลยไหมการเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง จัดการเลยไหมเหรอไปนึงขอขออีกทีขออีกทีขออีกที ก็หาเจอแล้วก็บอกบอกทำลาย ทำลายก็โอเคโอเคโอเคอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ สาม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 โอเค อ่ะ โอเคไปเฮ้ยมันเลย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 ปาไปไกลทำไมวะเนี่ยเปลืองเปลืองเปลือง เอาใหม่เอาใหม่ โอเคโอเคอ่ะ เฮ้ยอีกแล้ว อ่านไงเอ้ามันทำไมทำไมมันไปไกลตลอดเลย ไปไกลมันไปไกลตลอดเลยอ่ะเอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกัน ปาระยะประชิดเลยระยะประชิดเลย ปาระยะประชิดเลยอ่ะ โอเค ระเบิดวางใต้ตีนตรงนี้แหละเอาแล้ววิ่งไปแล้ว อ่าโอเคครับเรียบร้อยหนึ่งอัน
That's the first one.
โอเคโอเค
Destroy the remaining antennas.
จัดการได้หมดครับจัดการได้หมดโอเคปาปาไว้ใต้ตีนแล้วโดดออกโอเคเอาวิธีนี้ก็ได้ อ่า โอเค ปาโดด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 อ้วอู้เกือบตาย อุ้มติดอันนะครับ
Nice. That's the second one.
โอเค เยี่ยม
That wasn't the last of them, though.
อีกหนึ่งอันละ
Keep going.
อ่าสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแล้วเอา วางใต้ตีนวางใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนมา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 ใต้ตีนใต้ตีน โอเคไป โอเคครับ
Let the support unit know.
เรียบร้อยอ่าเสร็จ แล้ว
Good work. You've completed your objective.
เยี่ยมครับตอนนี้คุณก็ทำเสร็จแล้ว
Now get out of the hot zone.
ออกมาออกมาออกมาโอเคโอเค
Mission info has been updated.
เฮ้ยจอดเฮ้ยจอดฮอตรงไหนละ อ่าฮอแล้วผม air sup เอ้ยไม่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 แอร์ไม่ไม่ support pick up เลย pick up เลยจะกลับแล้วกลับแล้ว
Zone.
ตรงไหนวะนี่ไง
Support helicopter requested.
อ่าโอเคครับ ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน งานเสร็จแล้วงานเสร็จแล้วกลับบ้าน โอเค วางระเบิดใต้ตีนคือวิธีใหม่ อ่าโอเค วางระเบิดใต้ตีนเอ้ยดอกไม้ดอกไม้อ่าดอกไม้ อ่าโอเคครับไป มาเจอ
Wormwood, also known as absinthium.
โอเคกลับบ้านเถอะ
That's used to make your phantom cigars.
เสร็จแล้วเร็ว ไหม ถ้าไม่ติดปัญหาที่ไอ้ไอ้คนที่พูดพูดภาษาเอ้ย
Extraction arrived at Mother Base.
นี่ได้มาเต็มเลยหมื่นกว่า โอเค เดี๋ยวไปหกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันลงมาทางนี้ครับ มาแล้วตรงนี้แหละเออแต่ผมจับเอาผมผมถือ เอ เค เหรอไม่ใช่ ผมไม่ใช่ไม่ใช่ปืนเก็บเสียงเหรออ้าวผมหยิบผมหยิบผิดกระบอกว่ะ โอเค มามา โดดใส่อีรักขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยอ้าวเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยดอกเอ้ยขอดอกไม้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 ขอดอกไม้ก่อนแป๊บนึง โอเค เอาไปก่อน
Golden Crescent.
โอเค golden เหรอ
It's a type of medicinal plant.
ทำไม golden มันเป็นสี ฟ้า
You can use that to make tranquilizer rounds more potent.
ถึงยังครับถึง แล้ว ไหนมายังไงเอ่ยมายังไงเอ่ย บินบนหัวแล้วเนี่ย ไหนครับเฮลิคอปเตอร์มายังไงเอ่ยเกมนี้ก็คือเกมที่ผมอยากรู้อยากรู้เลยว่ามาอันนี้ไงมางี้มางี้มางี้ ยังไงยังไงก็ไม่รู้เฮ้ยดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ อ่า
Black carrot,
เรียบร้อย
something of an ancestor to the domestic
เดี๋ยวเรากลับบ้านครับ black carrot เอ้ยเมื่อกี้เมื่อ กี้ black carrot เหรอ
favorite of wild animals.
อันนี้ black carrot เป็นอ๋อ พืชเหมือนว่าพืชพืชเราสามารถที่จะเอามาใช้ล่อได้เงี้ยเหรอใช่ไหมใช่ไหม เลยนะอ่า มันพืชสามารถที่จะเอามาใช้ล่อได้ครับโอเคโอเคนี่ก็ มันมีพืชพืชแต่ละชนิดจะมีความสามารถต่างกันอย่างเมื่อกี้อัน ดอกอะไรไม่รู้มันบอกว่า black carrot สัตว์สัตว์ชอบกินก็น่าใช้ในการล่าหาหาสัตว์นะก็โอเคไป แต่คงใช้ล่อหมาป่าไม่ได้เนาะมันคงไม่เอาแครอทไปล่อหมาป่าหรอกก็ต้องหาจีโอเคไปกลับบ้าน episode สี่เสร็จแล้วครับ episode สี่ C ทู W โอเค
Exfiltrated hotspot.
All right.
เสร็จแล้วโอเค ออกจากพื้นที่นั้น
No enemy forces in pursuit.
ไม่มี
Mission complete.
ไม่มีใครรู้ตัวเลยโอเคไม่ใช่ความพิษว้าว โอ้ โอเคครับเข้ามากำลังไปเฮ้ยเชดโดครับที่ผ่านมาจะต้องรู้ตัวคราวนี้ไม่มีใครรู้ตัวเลยนะ
Extraction arrived at Mother Base.
ว้าว เลเวลเจ็ดด้วยสุดยอดครับ
Development project has been added.
Mission complete.
แอดจิต ยังคำพิษแรงยานดีมากว้าแรงบีทำไมได้แค่ B วะ โอเค B ก็ B อ่า โอเคครับ โอเคก็นะมีอะไรเพิ่มเติมไหม ผมจับคนเพิ่มได้นะเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวจะต้องน่าน่าจะต้องมีนั้นอ่ะมีไอไอไอ ไอตัวคนเราจับมาเมื่อกี้เมื่อกี้มันจับมาสองสามคนอ่ะน่าจะได้จับมาสองสามคนอ่ะคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นนะงั้นได้ โอเค อ่ารอรอรอต้องมีนะ เออลืมลืมไปคลิปคลิปผมติดลิขสิทธิ์ด้วย <laughs> ติดลิขสิทธิ์โดยใครครับโดยเจ้าของเกมเนี่ยเมื่อกี้ที่ขึ้นมาแค่คาคานาไมหรือว่าคานามิอะไรไม่รู้ นะครับคือบริษัทที่บริษัทผู้ผลิตเกมเนี่ยอะไรผมติดผมติดลิขสิทธิ์บริษัทเขาอ่ะซะงั้น <laughs> โอเคโอเค อ่านี่ครับเราจับมาได้ครับคนนี้ปากที่พูดที่พูดภาษาอังกฤษได้เอาไม่คนนี้พูดรัสเซียได้ซี อ่าแล้วคนที่พูดวันนี้เราได้ D มาหกคนได้ C มาสามคนได้เอา A บวกอ๋อนี้จับครั้งนี้ได้อ๋ออ๋อว่าแต่ใครอ่ะที่พูดภาษาอังกฤษได้ ไอคนไอคนเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้คนคนเมื่อกี้พูดพูดรัสเซียนะ นี่ได้มาได้ E มาหนึ่ง E นี่ถือว่าอนาถมากเลยนะ E คือแบบดื้อดื้อมากมาก โอเคก็นะ ก็ตอนนี้ก็
Boss,
mission ก็ นี่ครับ
we've received a back-channel request from Langley.
mission ก็ มีเอ้ยมีเพิ่มมา
To find a piece of new American military hardware that's gone missing in the mountains of Afghanistan.
แล้วห้ามีหกแล้ว ก็แต่ตอนนี้ขอพอไว้แค่นี้หน่อยไว้เจอกันคลิป หน้านะเดี๋ยวไซส์ก็มีเยอะเลย เดี๋ยวไซส์ผมไม่ทำแยกกันนะ
It's a difficult mission, but I'd say you're back in top form by now.
โอเค อ่ะ
Check your iDroid for the details.
โอเค ครับ เช็คไอดอลเพื่อเช็คอะไรเมื่อกี้บอกว่าให้บอกว่าเช็คไอดอลสลับรายรายละเอียดโอเค อ่าโอเคเดี๋ยวผมค่อยกันนะบอกไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ Hope you enjoy and good luck ขอบคุณครับสำหรับใครที่ชอบผลงานผมก็ฝากกด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ Hope you enjoy and good luck ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ